กวางไว้มักเกิด รถเนี่ยรถเนี่ย รถที่เก็บแล้วพอดีละ มัดหน่วยน้อยหน่วยอัน นั่น รถไหนเนี่ย มัน เอา เพียงเพียงรถเปียนะ แปดร้อยนะ เพราะว่าหักค่าน้ำมันแล้วนี่ มันก็สิบ่เหลือหลายบาทหรอกเบิ่งแล้วเพราะว่าก็คำนวณแล้ว ทั้งสิ ตัวที่เก็บแล้วก็สิพูดนี่ มันเที่ยวๆเด้อนี่ เมียอีแล้ว มันบ่แม่นว่าหลายมันย่างหาเจ็บ <laughs> เอาให้แล้ว เอารวด เอา อยู่บ้านบ่มีบ่ นั่น เอาเนื้องามไป ไปลองเบิ่งเนี่ยมันสิ
รถข่อยเอามาบ่ได้แม่เจ้าไปเอารถข่อยมาแน่นค่ารถเจ้า
เออ แต่จิบอยู่นี่ มีแนวลงฮานอยเขาเจ้าก็ได้สิ มันทายบักโม่นี่แหละเราก็จังสิเอาเอิ้นทายบักแตงนี่ก็สิจังสิลง ให้พ่อได้เขาเจ้าว่า ครับเดี๋ยวถ่ายคลิปเด้อพี่น้องจังเอ่อเดี๋ยวเฮ็ดลงฮานอยให้เนาะครับเนาะ มือนี้ แนวทางแบ่งปันนะครับเด้อลุงของเก่าครับ มาหาซื้อมาเบิ่งบักแตงเนาะครับป้าเพิ่นว่า หลายนั่นหลายอยู่ครับแต่ว่าหลายเปลี่ยนแต่นาย เป็นแต่นายเพราะว่ามันสิได้เมียไหมครับ เออ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับเด้อถ่ายคลิปพุ่นละครับ ยังสิลงให้ก่อน หวยออกก่อนนั่นฮานอยอยู่ดอกครับออกอยู่ดอกสิบเจ็ดนาฬิกาเนาะ ขอเจ็บบักแตงก่อนเด้อครับเด้อ ครับพี่น้อง อยู่อยู่หลังไหนบักแตง อยู่หลังในหลังนอก ว่าอ่า อ่าจังสิออกไปเอาดอกกัน ลุงไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับก็ลุงลงให้นะครับก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ จะเป็นทุกงวดทุกช็อตทุกวันไปนะครับฝากไว้นะครับ ลุงหาแนวทางมาให้พี่น้องนะครับพี่น้อง ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านก็มาติดตาม ก็ขอพี่น้องจงโชคดีนะครับ ผู้เข้าที่เข้ามา เอฟ ซี ทุกท่านกด Subscribe ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มหรือไม่ในกลุ่มนะครับ ถ้าอยากได้ตัวเลขว่า ตีไม่ได้แปลไม่ออก ก็สอบถามเข้าไปในกลุ่มนะครับ ที่ลุงลงให้นะครับก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้อง ก็ต้นเศรษฐีใหญ่ด้วยนะครับนี่นะครับพี่น้อง เป็นต้นเศรษฐีใหญ่ออกดอกนะครับ ไม่ยังไม่ได้ออกจะออก ให้พี่น้องวันนี้หรือไม่เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันลุง ที่ออกดอกนะครับนับได้นะครับพี่น้อง ต้นเศรษฐีที่บานออกมานะครับทั้งหมดมีสิบเอ็ดดอก แต่บานออกมาแล้วเจ็ดดอกนะครับที่เหลือสี่ดอกยังไม่บาน จะเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องใน งวดวันที่สิบหกกพหกสี่หรือไม่นะครับฝากไว้นะครับพี่น้อง แบ่งปันเช่นเคยนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามา ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้อง อมมหานชาลิติเอหิมะมะอมมหานชาลิติเอหิมะมะ อมมหานชาลิติเอหิมะมะสาธุ ครับพี่น้องก็ผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับตัวเลขที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับหยดน้ำตาเทียนลุงของเก่านะครับฝากไว้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหยดน้ำตาเทียน ขอพรปู่นะครับแล้วก็ ธูปบอกหวยนะครับ ของปู่นะครับนะที่ลุงขอพร ตัวเลขที่ได้ก็จะประมาณไหนนะครับ พี่น้องผู้ที่เข้ามานะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้ดุลพินิจนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ละคลิปก็แล้วกันนะครับ ก็ขอฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ก็เรา มาดูกันนะครับก็เป็นธูปบอกหวยนะครับ บอกตัวเลขนะครับก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับดูที่ธูปไม่ไป ปู่จะให้ตัวเลขที่ธูปหรือจะเป็นที่สามตัว บนล่างก็แล้วแต่นะครับหน้าหลังนะครับหาซื้อก่อนอั้นก็แล้วกันนะครับสำหรับ งวดวันที่สิบหกนะครับหรือจะซื้อเป็นฮานอยก็ได้นะครับฝากไว้นะครับ หรือหวยลาวก็ดีนะครับฝากไว้ในคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทาง ก็แบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามานะครับ สำหรับลุงของเก่าขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องนะครับผู้ที่เข้ามาติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามลุงของเก่าสามชัยพี่น้อง ลุงไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับก็ลุงลงให้นะครับก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ จะเป็นทุกงวดทุกช็อตทุกวันไปนะครับฝากไว้นะครับ ลุงหาแนวทางมาให้พี่น้องนะครับพี่น้อง ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตาม ก็ขอพี่น้องจงโชคดีนะครับ ผู้เข้าที่เข้ามา เอฟ ซี ทุกท่านกด Subscribe ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มหรือไม่ในกลุ่มนะครับ ถ้าอยากได้ตัวเลขว่าที่ไม่ได้แปลไม่ออก ก็สอบถามเข้าไปในกลุ่มนะครับ ที่ลุงลงให้นะครับก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้อง ก็ต้นเศรษฐีใหญ่ด้วยนะครับนี่นะครับพี่น้อง เป็นต้นเศรษฐีใหญ่ออกดอกนะครับ ไม่ยังไม่ได้ออกจะออก ให้พี่น้องวันนี้หรือไม่เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันลุง ที่ออกดอกนะครับนับได้นะครับพี่น้อง ต้นเศรษฐีที่บานออกมานะครับทั้งหมดมีสิบเอ็ดดอก แต่บานออกมาแล้วเจ็ดดอกนะครับที่เหลือสี่ดอกยังไม่บาน จะเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องใน วันวันที่สิบหกกพ หกสี่หรือไม่นะครับฝากไว้นะครับพี่น้อง แบ่งปันเช่นเคยนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามา ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้อง อมมหานชาลิติเอหิมะมะอมมหานชาลิติเอหิมะมะ อมมหานชาลิติเอหิมะมะสาธุ ครับกราบสวัสดีพี่น้องนะครับ ลุงไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับก็ลุงลงให้นะครับก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ จะเป็นทุกงวดทุกช็อตทุกวันไปนะครับฝากไว้นะครับ ลุงหาแนวทางมาให้พี่น้องนะครับพี่น้อง ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตาม ก็ขอพี่น้องจงโชคดีนะครับ ผู้เข้าที่เข้ามา เอฟ ซี ทุกท่านกด Subscribe ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มหรือไม่ในกลุ่มนะครับ ถ้าอยากได้ตัวเลขว่า ตีไม่ได้แปลไม่ออก ก็สอบถามเข้าไปในกลุ่มนะครับ ที่ลุงลงให้นะครับก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้อง ก็ต้นเศรษฐีใหญ่ด้วยนะครับนี่นะครับพี่น้อง เป็นต้นเศรษฐีใหญ่ออกดอกนะครับ ไม่ยังไม่ได้ออกจะออก ให้พี่น้องวันนี้หรือไม่เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันลง ที่ออกดอกนะครับนับได้นะครับพี่น้อง ต้นเศรษฐีที่บานออกมานะครับทั้งหมดมีสิบเอ็ดดอก แต่บานออกมาแล้วเจ็ดดอกนะครับที่เหลือสี่ดอกยังไม่บาน จะเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องใน วันวันที่สิบหกกพ หกสี่หรือไม่นะครับฝากไว้นะครับพี่น้อง แบ่งปันเช่นเคยนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามา ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้อง อมมหานชาลิติเอหิมะมะอมมหานชาลิติเอหิมะมะ อมมหานชาลิติเอหิมะมะสาธุ ครับพี่น้องก็ผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับตัวเลขที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับหยดน้ำตาเทียนลงของเก่านะครับฝากไว้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหยดน้ำตาเทียน ขอพรปู่นะครับแล้วก็ ธูปบอกหวยนะครับ ของปู่นะครับนะที่ลงขอพร ตัวเลขที่ได้ก็จะประมาณไหนนะครับ พี่น้องผู้ที่เข้ามานะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันโปรดใช้ดุลพินิจนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ละคลิปก็แล้วกันนะครับ ก็ขอฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ก็เรา มาดูกันนะครับก็เป็นธูปบอกหวยนะครับ บอกตัวเลขนะครับก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับดูที่ธูปไม่ไป ปู่จะให้ตัวเลขที่ธูปหรือจะเป็นที่สามตัว บนล่างก็แล้วแต่นะครับหน้าหลังนะครับหาซื้อก่อนอั้นก็แล้วกันนะครับสำหรับ งวดวันที่สิบหกนะครับหรือจะซื้อเป็นฮานอยก็ได้นะครับฝากไว้นะครับ หรือหวยลาวก็ดีนะครับฝากไว้ในคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทาง ก็แบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามานะครับ สำหรับลุงของเก่าขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องนะครับผู้ที่เข้ามาติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามลุงของเก่าสามชัยพี่น้อง ลุงไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับก็ลุงลงให้นะครับก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ จะเป็นทุกงวดทุกช็อตทุกวันไปนะครับฝากไว้นะครับ ลุงหาแนวทางมาให้พี่น้องนะครับพี่น้อง ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตาม ก็ขอพี่น้องจงโชคดีนะครับ ผู้เข้าที่เข้ามา เอฟ ซี ทุกท่านกด Subscribe ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มหรือไม่ในกลุ่มนะครับ ถ้าอยากได้ตัวเลขว่าที่ไม่ได้แปลไม่ออก ก็สอบถามเข้าไปในกลุ่มนะครับ ที่ลุงลงให้นะครับก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้อง ก็ต้นเศรษฐีใหญ่ด้วยนะครับนี่นะครับพี่น้อง เป็นต้นเศรษฐีใหญ่ออกดอกนะครับ ไม่ยังไม่ได้ออกจะออก ให้พี่น้องวันนี้หรือไม่เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันลุง ที่ออกดอกนะครับนับได้นะครับพี่น้อง ต้นเศรษฐีที่บานออกมานะครับทั้งหมดมีสิบเอ็ดดอก แต่บานออกมาแล้วเจ็ดดอกนะครับที่เหลือสี่ดอกยังไม่บาน จะเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องใน วันวันที่สิบหกกพหกสี่หรือไม่นะครับฝากไว้นะครับพี่น้อง แบ่งปันเช่นเคยนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามา ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้อง โอมมหานชาลิติเอหิมะมะโอมมหานชาลิติเอหิมะมะ โอมมหานชาลิติเอหิมะมะสาธุ ครับกราบสวัสดีพี่น้องนะครับก็ไปกันต่อกันเลยนะครับสำหรับวัน ที่หกกพหกสี่นะครับพี่น้องฮานอยตัววิ่งตัวโลดนะครับที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้ ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คือเราต้องไปต่อรอลุ้นนะครับสู้ๆกันแล้วกันนะครับพี่น้อง มีเข้ามีหลุดสูตรก็คือสูตรนะครับแนวทางวันเสาร์นะครับ เราสู้ต่อรอลุ้นกันฟันธงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ ขอฝากทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับก็ประมาณนี้ ก็ แนวทางก็คือแนวทางนะครับ แบ่งปันพี่น้องนะครับท้ายคลิปนะครับ ฝากกันไว้นะครับ ก็ให้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามวันนี้ขอให้โชคดีนะครับ สำหรับวันที่หกกพนะครับฮานอยตัววิ่งตัวรูดนะครับสองเจ็ดสี่เจ็ดสองเก้าสองศูนย์สองเก้า สี่หกเก้าหกเก้านะครับ ก็วิ่งเก้า วิ่งเก้ารูดเก้า ครับวิ่งหกรูดหกนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับวิ่งศูนย์รูดศูนย์นะครับ ก็สามนอยนะครับพี่น้องฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ขอสู้ๆก็แล้วกันนะครับพี่น้องก็มาติดตามสำหรับวันนี้ขอพี่น้องจงโชคดีแนวทางก็คือแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมแต่ละคลิปไม่สนับสนุนให้เล่นนะครับ การพนัน หรือว่าเป็น แนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไม่ปักหมุดนะครับฟันธงให้สำหรับวันนี้ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาจงโชคดีนะครับ ก็แนวทางแบ่งปันนะครับเช่นเคยนะครับ สู้ๆกันนะครับขอพี่น้องจงโชคดีสวัสดีครับ ก็มา <coughs> ติดตามนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้นะครับขอพี่น้องจงโชคดีนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนก็แล้วกันรอลุ้นนะครับสวัสดีครับ